กรมการศาสนาร่วมกับวัดยานนาวาจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมมุ่งเน้นให้พุทธศาสนิกชนนำหลักธรรมไปปฏิบัติเสริมสิริมงคลแก่ตนเองเพื่อประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาติกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมรวมกันทำดีสามัคคีวันเสาร์ตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมของกรมการศาสนาณวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครโดยมีพระราชพรหมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์นายเกรียงศักดิ์บุญยประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกันนี้พระเถระวัดยานนาวาผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาและประชาชนร่วมในพิธีนายเกรียงศักดิ์บุญยประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าวิถีชีวิตของสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจกระทรวงวัฒนธรรมจึงมีนโยบายส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันเสาร์ขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความประสงค์ของพุทธศาสนิกชนที่ว่างเว้นจากการทำภารกิจประจำวันซึ่งมีวันว่างคือวันเสาร์อาทิตย์กรมการศาสนาจึงได้รับดำเนินการและได้กำหนดจัดกิจกรรมรวมกันทำดีสามัคคีวันเสาร์ในวันเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวนเจ็ดวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้แก่ หนึ่ง วัดยานนาวาเขตสาทร สอง วัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรี สาม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนคร สี่ วัดนาคปรกเขตภาษีเจริญ ห้า วัดสะพานเขตคลองเตย หก วัดลาดพร้าวเขตลาดพร้าวและ เจ็ด วัดเสมียนนารีเขตจตุจักรเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อประโยชน์แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติและในการจัดกิจกรรมนั้นได้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมสำหรับศาสนสถานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
สนับสนุนโดย
เติมความสดชื่นมีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ด้วยเครื่องดื่มโปรไวต้า ที่มาพร้อมกับ ห้า คุณประโยชน์ มีโปรไบโอติก จุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ ออนไลน์มาร์เก็ต ดอท ที พี ไอ โพลีน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช